ทุกคนวันนี้เบเบ้มีคลิปแบบว่าสวยๆประหลาดประหลาดอะไรเงี้ยแล้วมาดูกันว่ามันจะว้าวขนาดไหนก่อนจะดูกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Chickypie Reaction Top สิบ ตรงนี้ด้วยนะคะเริ่มกันเลย อันนี้คือถอยรถว้ายทุกคนว้ายว้ายว้ายฉันไม่มีเสียงแล้วโอ้ โอ้ my god มันเป็นไอ้ <laughs> ภาพ green screen ฉันก็ตกใจหมดเลยฉันกลัวรถคันนั้นมันจะเหยียบไอ้ผู้ชายคนนี้อ่ะไอ้ผู้ชายหรือผู้หญิงทุกคนผู้หญิงหรือผู้ชายทิ้งคอมเมนต์ค่ะ อันนี้คือ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไอ้ที่ลบรอยเหรอลบรอยรถเหรอมันมันใช้สีเหรอหรือว่า liquid อ่ะทุกคนดูสิ อุ้ยมันเป็นสีเมจิกอะทุกคน โอ้โห โอ้โห แล้วจะติดขนาดนี้นะเอาไปทำสีใหม่ค่ะง่ายกว่ามานั่งลบทีละนิดทีละนิดเนาะเออ อันนี้ล่ะโอ้โอ้ โอ้ทุกคน โอ้ my god ดูสิผู้หญิงคนนี้อันนี้มันผู้หญิงจริงใช่ไหมทุกคนคือผู้หญิงหรือผู้ชาย ทิ้งคอมเมนต์บอกหน่อยนะดูสิวิกล้ามเขาใหญ่กว่าเบเบ้อีกอ่ะ แล้วมันใหญ่ข้างเดียวใช่ไหมข้างเดียวใช่ไหมทุกคนเอออุ้ยมันน่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากเลยอ่ะ อันนี้ล่ะเปิดเปิดแล้วใส่อะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย มันเป็นมันเป็นน้ำส้มใช่ไหมหรือหรือหรือว่าเป็นน้ำแบบ น้ำเป๊ปซี่สไปซ์อะไรน้ำส้มอะไรแถวบ้านเราอ่ะอุ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะ หุยทุกคนมัน Amazing มากมัน Amazing มาก หุยดูสิ อุ้ยมันสะอาดเลยอ่ะสะอาดแบบเกลี้ยงเลยอ่ะทุกคน โอ้ my god คืออยากได้มั้งอ่ะมันแถวบ้านเรามันก็มีขายนะทุกคนอยากได้มาใช้อ่ะ อันนี้ล่ะ มันคือ มันคือไอ้ไรอะ เออมะเขือเทศไหมมะเขือเทศชะนีอ่ะมะเขือเทศชะนีอ่ะเอ้ยไม่ใช่มะเขือเทศอะไรนะพวงมณีพวงมณี อะไรวะ นึกไม่ออกมะเขือเทศอะไรอ่ะ ใครรู้ใครรู้ว่ามะเขือเทศลูกเล็กๆแล้วมันคือมะเขือเทศอะไรทิ้งคอมเมนต์บอกหน่อยนะอ๋อมะเขือเทศราชินีใช่ไหมใช่ไหมราชินีเนาะแล้วก็ มันมันทำเอาแป้งมาทำแล้วก็ยื้อคืออะไรอ่ะ อันนี้ ปั้นโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวอันนี้เขาทำอะไรอ่ะ อ๋อ ก็คือเขาจะปั้นแล้วก็เอาเชือกมาทำอันนี้เขาไม่ได้ปั้นแล้วเขาทำลายแล้วทุกคน คือคือคือหมั่นไส้หรือรำคาญอะไรเงี้ยไม่ได้ดั่งใจฉันสักทีฉันดึงคึบอย่างนี้เลยค่ะให้พังไปเลยนี่แล้วก็ปั้นใหม่เออขยันปั้นขยันทำนะคะ อันนี้โอ้ โอ้ อยากกินนะมันคือชาเขียว แล้วอันนี้ล่ะ โอ้ทุกคนเบเบ้ชอบกินของหวานมากเลยอ่ะใครชอบอ่ะคอมเมนต์บอกกันด้วยนะแล้วมาแชร์กันว่าทุกคนชอบอะไรมั่งจะได้มาแชร์กันแบบแบบแบบว่าบอกกันแนะนำกันไปซื้อมาทานอะไรอย่างเงี้ยคุยมันน่ากินมากเลยอ่ะทุกคนดูสิ อุ้ยถ้าฉันได้ลองชิ้นนี่นะอืมอร่อยค่ะ อันนี้ล่ะ กด หุยทุกคน อันนี้มันขาจริงๆใช่ไหมหรือว่ามันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันกดลงไปแล้วก็ยุบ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 ลงไปอย่างนี้เลยเหรออุ้ย มันก็ไม่ยุบนะทุกคนมีแต่รอยเล็บว้ายว้าย หัวยุบเออมันน่าจะแบบบวมน้ำเกลือทุกคน อันนี้ล่ะ เป่าลูกโป่งโอ้โห โอ้โห หมากฝรั่งเขาเป่าไปชั้นหนึ่งแล้วเป่าอีกชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่งแล้วก็อีกชั้นหนึ่งแตกโอ้ มันทำได้ยังไงทุกคนใครเคยทำบ้างอะ หู ทุกคนถ้าใครเคยทำอะทิ้งคอมเมนต์บอกเบเบ้ด้วยนะเฮ้ยหรือไม่ก็ถ่ายรูปแล้วก็คอมเมนต์บอกเบเบ้ก็ได้อยากเห็นน่ะเออ อันนี้ล่ะ โอ๊ย <laughs> เขาติดผมปลอมอ๋อ คืออันเก่ามันก็แบบอาจจะเสียแล้วเนาะเออก็มาทำใหม่อะไรเงี้ย ก็คือเบเบ้ก็อยากทำเหมือนกันนะเพราะว่าเปิดทีหนึ่งก็ เออนะ เกือบถึงกลางหัวแล้วค่ะอุ้ยเนาะสวยอ่ะเอออยากไปทำมั่งอ่ะที่ไหนรับทำมั่งคอมเมนต์ด้วยนะเดี๋ยวจะไปทำอุ้ย ว้าทุกคน <laughs> ผมต้นหอมว้าวมัน Amazing มากโอ้ยคิดได้ยังไงอะเลิศมากเลยทุกคนคือฉันก็อยากไปทำอะไรแบบนี้มั่งนะจะได้แบบแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะคือเราคนรุ่นใหม่ก็ทำอะไรใหม่ๆแบบนี้มั่งเหอะเออ อันนี้ล่ะ เข้าไปทำอะไรอะอ๋อทุกคน <laughs> คือแฮนด์เออไม่ใช่แฮนด์สิคือพวงมาลัยเขามันมันน่าจะไม่มีอ่ะแล้วไปเอาแบบ ที่ไอ้ที่ม้วนทิชชู่ในห้องน้ำมาทำเป็นแฮนด์รถ แล้วก็ขับข้างเดียวเฮ้ยเลิศนะหรูอยู่นะเลิศอยู่นะ ความคิดแบบว่า เลิศค่ะปึ้งปังเลยค่ะปึ้งปังค่ะ อันนี้ล่ะโอ๊ยทุกคนดูเรือนี้สิมันใสมากเลยแล้วเขาเห็นอะไรอะ อะไรอะปลาหมึกเหรอไม่ใช่โอ้ยโอ้ย ทุกคน มันเป็นงู งูอะไรอะ หางแบนๆอะ เอ้ยไอ้งูตัวนี้แบบ คือหางแบนๆอะถ้าอยู่บ้านแล้วคงธูปอะไรปักเต็มแล้วทุกคนดูสิธูปอะไรปักเต็มแล้วทุกคนดูสิ มันเป็นงูทะเลนะ เออนะ เฮ้ย งูหรือปลาทุกคน งูหรือปลา ทิ้งคอมเมนต์บอกหน่อยนะ งูหรือปลา ใครรู้จักมั่งเบเบ้ไม่รู้จักอ่ะ หุย อันนี้ล่ะ มายากล มายากลที่ไม่กลนะคะ ทุกคนดูสิ <laughs> โดนเปิดโปงไปแล้วเรียบร้อย เออนะ โอ้ย ถ้าจะขนาดนี้นะ ไม่ต้องแบบมีอัศจรรย์สูงๆก็ได้เนาะ ถ้าจะทำแบบว่าไม่ให้เขารู้อ่ะ เออ อันนี้คือแบบไม่ว่า ไอคนไอคนอยู่ข้างบนนะไม่ว้าว แต่คนข้างล่างก็อาจจะ หูเขาทำได้ยังไง อะไรอย่างงี้เนาะ ใช่ไหม ทุกคนเคยเป็นไหม เออ เนาะ เวลาไปดูเขาเล่นมายากลอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ล่ะ มารอ โอ้ <laughs> ไปกัน ไปกัน อะไรอย่างงี้ เราไปกัน ไป แล้วก็เข้าปาก พอเข้าไปเสร็จแล้วก็ลุก ปึ๊บ ปึ๊บ อุ๊ย มันน่ารักอะทุกคน ฉันอยากได้อะไรแบบนี้อะ มันน่ารักจริงๆนะทุกคน ใส่ไปเดิน ไปเดินห้างอะไรอย่างเงี้ย เออ เนาะ ชอบเป็นจุดแบบจุดให้คนมองเบเบ้อะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณแม่ ใช่ไหม ใช่คุณแม่เราไหม ไม่ใช่เนาะ เออ แล้วยังไง ไป ไป มันเป็นแอปพลิเคชันเหรอทุกคน ทำไมตามันเลื่อนได้ อุ๊ย มันไม่ใช่แอปพลิเคชัน หู ใครทำได้อะ ว้าย ผู้ชาย ทำอะไรอะ อุ๊ย ดูซิกแพคดิ โอ้ย ตายแล้ว ฉันชอบอะไรแบบนี้มากเลยทุกคน เออนะ อุ้ย เขาทำอะไร เขาทำได้ไงอะทุกคนดูหน้าท้องเขาสิ แบบขยับแบบพึบพับพึบพับอะไรอย่างเงี้ย โอ้ โอ้ <laughs> ชอบ <laughs> ดูสิ โอ้ย อะไรเนาะแบบนี้ ฉันชอบมากเลย อันนี้ล่ะ ฮึบ ฮึบ อุ๊ย อุ๊ย มันเหมือนอะ อะไรนะ อะไรป๊อปอายทุกคน ทุกคนรู้จักป๊อปอายไหม ดูสิ ดูกล้ามแขนเขาสิ แบบ โอ้โห มันก็ใหญ่แค่ตรงนี้อ่ะ เอ้ย หรือเขาฉีด ทุกคนเขาไปฉีดแบบซิลิโคนเข้าหรือเปล่า มันถึงได้แบบพองอยู่แค่ตรงนี้อ่ะ ตรงหัวไหล่แล้วก็ตรงแขนน่ะ เนาะ เออ มัน มันไม่เหมือนเขายก ยกดัมเบลอะ ถ้ายกดัมเบลมันก็จะใหญ่ทั้งแขนทั้งอะไรอย่างงี้สิใช่ไหม แต่นี่มันใหญ่ตรงที่กล้ามตรงนี้อะ มันเป็นไปได้เหรอทุกคน หุย อันนั้นมัน มันมือหรือ มันมือหรือเท้าอะทุกคน ดูสิ หุย ทุกคน มัน Amazing มากเลยอะ อันนี้คือมันยาวแบบนี้จริงๆเหรอ มันขยับได้เหมือนมือเลยทุกคน อุ้ย มันน่าจะเป็นแบบว่า นิ้วเขายาวเกินนะนิ้วเท้าอ่ะแล้วมันก็ขยับไอ้ทุกคนเหรอมันเป็นมือเหรอแต่มันก็มันไม่เหมือนข้อเท้านะทุกคนคิดยังไงอะคอมเมนต์บอกเบเบ้หน่อยสิว่ามันเป็นมือหรือเท้านี่ทุกคนทุกคนว่าคลิปที่เราดูมาตอนนี้อ่ะคลิปไหนว้าวที่สุดอ่ะคอมเมนต์บอกเบเบ้หน่อยนะงั้นคลิปนี้อ่ะแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย